สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะมาพบกับยุพินแหวนสตางค์ค่ะ วันนี้นะคะเรามีงานพลอยรัสเซียและกำไลนะคะ มีกำไลเกี้ยงและกำไลแบบใหม่นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัววงนะคะเป็นงานเหรียญสตางค์เก่าพศสองพันห้าร้อยค่ะ ร้านยุพินแหวนสตางค์นะคะ สนใจต้องการสั่งซื้อสินค้าค่ะลูกค้าค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง นะคะ นี้เป็นคลิปวิดีโอตัวอย่างนะคะ ลูกค้าค่ะ เราจะมาปล่อยงานนะคะ ลูกค้า ชิ้นงานนะคะเป็นงานเหรียญสตางค์เก่าพศสองพันห้าร้อยนะคะ ไม่ชุบนะคะ ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลย ไม่ลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ งานตัวนี้นะคะเป็นงานทำเองขายเองค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการสั่งซื้อสินค้านะคะ หรือเข้ามาใหม่นะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้นะจะปล่อยคลิปนะคะ ตอนบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นนะคะ เราจะปล่อยคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นคลิปวิดีโอตัวอย่างนะคะ ที่จะไลฟ์วันนี้บ่ายสามถึงสี่โมงเย็นกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เราจะมาปล่อยงานราคาเบาๆ และมีราคาหนึ่งเก้าเก้าให้ด้วยนะคะ วันนี้นะกดติดตามไว้ก่อนค่ะ ชื่อเพจนะคะ หรือว่า ชื่อช่องนะคะ ชื่อนี้ชื่อเดียวเลยค่ะ ทุกแผ่นฟอร์มนะคะ ยุพินแหวนสตางค์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง โทรหรือแอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวแจ้งวันอีกทีนึงนะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบเดือนกันยาปีหกแปดค่ะ สวยมากนะคะ ลูกค้าตัวนี้มีแค่สองอันเท่านั้น เป็นกำไลเกี้ยงกำไลเล็กนะคะ มีแค่สองอันค่ะ สวยมากนะคะ อย่าพลาดเย็นนี้ หรือว่าต้องการอสอบถามก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะ นี่นะคะ ใส่แล้วสวยมากตัวนี้ รอบนี้มีแค่เจ็ดอันนะคะ ตัวนี้นะมีแค่เจ็ดอันเท่านั้นนะคะ งานไม่ได้ชุบค่ะ งานเหรียญแท้ไม่ได้ชุบไม่ผสมทองเหลืองค่ะ ฝนตกฟ้าร้องไม่ต้องกลัวนะคะ เช็ดได้ขัดได้ด้วยน้ำยาล้างเครื่องประดับทั่วไปเลยค่ะแม่ ตัวนี้เป็นกำไลฉลุค่ะ นี่นะคะ น้องสวยมาก อันนี้หน้ากว้างครึ่งเซนนะคะ หรือห้ามิล โดยประมาณนะคะ บวกลบนิดหน่อย สีของจริงจะเป็นสีเหลืองคล้ายๆทองโบราณที่ไม่ได้ชุบนะคะ นี่ค่ะ กำไลตัวนี้เป็นแบบใหม่นะคะ แบบใหม่ล่าสุด แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ เป็นกำไลเกี้ยง อุ้ยสวยมากลูกค้ายิ่งเกี้ยงยิ่งเงานะคะ ขอบอกเลยดูความแบบ ยิ่งเกี้ยงยิ่งเงาค่ะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์วันนี้ค่ะ ต้องการโทรมาสอบถามสินค้านะคะ โทรมาสอบถามก่อนได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ไลฟ์วันนี้นะคะ วันที่สิบกันยา สิบ กันยานะคะ ไลฟ์วันนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาหมดแล้วหมดเลยนะคะ จะไลฟ์ สามถึงสี่โมงเย็นเท่านั้นแล้วพบกันนะคะ กดติดตามไว้ก่อนได้เลยจ้า